แซ่บ เปรี้ยว ส่วงดีค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากิน มะขามอ่อนตำใส่ปลาร้า กินก็ใบชะพูก็ผักกูด วันนี้ไม่มีผักอะไรผักเก็บ นี่ผัก เก็บเอาหนูนาเก็บเอา ไม่ได้ไปซื้อคืออยากของเปรี้ยว เลยตำแบบว่า ให้มันซ่วงวะซ่วงวะนะ ก่อนจะไปดูหนูนากินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยจ้า เป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปนะเด้อพูดไปนำน้ำลายที่แตกนะโอ้ เงือดไหลโอ้ มา น้ำลายแตกแล้ว ตำให้ละเอียด ให้เม็ดมันแตก ผักแข้งผักขลู่ ใบชะพู แซ่บ ยอดมะขามอ่อน ตำใส่มะขาม โอ้ใส่พริกแห้งเผ็ด ส่วงดีค่ะ น้ำกระหนัว เปรี้ยว ส่วงดีค่ะ ตอนแรกก็แซ่บนะ มันก็แซ่บนั่นแหละแต่คือ คิดว่ามันไม่เปรี้ยวไม่เผ็ดนี่ บักขามอ่อน ตำบักขามอ่อน หนูนาที่ลาแล้วเด้อจ้ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันนะเด้อแวะมาทักทายกันเด้อบักขาม อ่อน ตำบักขามอ่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า